สวัสดีเพื่อนเมาสายคริปโตทุกท่านนะฮะยินดีรับสู่ช่อง Mao Rocketeer ช่องสำหรับพลพรรค XRP Army และท่านที่สนใจในระบบนิเวศของ XRPL นะครับวันนี้มาในวันอึมครึมอีกแล้วนะรู้สึกว่าต้องมาให้กำลังใจกันหน่อยนะเพราะว่าหลายคนเริ่มท้อแท้นะต่อสู้สู้รบกันมานานมาก แล้วก็ยังไม่ถึงพระจันทร์ถึง moon สักทีใช่ไหม วันนี้เนี่ยจะมาคุย 2 เรื่องนะหนึ่งก็จะมาดูเทคนิคให้นะครับนะว่ามันออกเหลี่ยมอะไรได้บ้างนะครับนะแล้วก็จะมาคุยเรื่องเคล็ดลับส่วนตัวที่เป็นลักษณะเหมือนคำถามแล้วกันที่เวลาท้อแท้ใช่ไหมในราคา XRP ใช่ไหมมันมีอะไรบ้างที่พอจะช่วยให้เรา ตั้งสติได้นะนั่นจะเป็น part ที่เดี๋ยวแชร์ให้ฟังนะโอเคเดี๋ยวมาคุยเทคนิคก่อนนะ ในส่วนเทคนิคเนี่ยผมให้ดูในภาพใหญ่คือภาพแบบ week อย่างที่บอกผมเนี่ยส่วนใหญ่ดูพวกกราฟ week กราฟ month นะโอเคเป็นหลักเลยนะกราฟ day ก็ดูนะ แต่ว่าในส่วนที่เรียกว่าให้ความสำคัญมากๆเนี่ยจะเป็นพวก week พวก month โอเคนะ คราวนี้ time frame ของ week เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจคืออย่างนี้ กราฟ week เราเนี่ยมันทำลักษณะของ wedge เนาะเป็นลิ่มอยู่นะโอเคนะอันนี้คือสิ่งที่ ผมลองลากให้ดู แล้วก็ราคาบีบอัดมาพอสมควรละนะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยในภาพใหญ่เนี่ยมันยังถือเป็น up trend นะทำไมถึงบอกว่าเป็น up trend นะผมรู้สึกทรมานจะแย่อยู่แล้วมันจะ up trend ได้ยังไงนะอย่างที่หนึ่งนะอันนี้ว่ากันตาม indicator แล้วก็ ตามตัวเลขตาม stat นะก็คือ 1 ไอเส้นนี้คืออะไรเส้นนี้คือ EMA 200 week นะโอเคนะ EMA 200 week เนี่ยนะครับนะอยู่แถวแถว0.5 นะครับนะยังห่างไกลมากนะอันนี้ก็ยังเป็นการที่บอกว่าตั้งแต่นะมกรานะตั้งแต่มกราเป็นต้นมาเลยนะครับนะมันยังไม่เคยนะครับนะหลุด ไอ้ตรงนี้เลยนะจุด51นะครับนะนี่คือเกือบทั้งปีนะครับนะวิ่งวิ่งมาหลังจากแท่งนี้นะหลังจากแท่งที่มันเคลียร์ตัว EMA 200 ไปแล้วเนี่ยนะครับนะ25 Jan นะยาวจนถึงตรงนี้ยังไม่เคยกลับไปยุ่งอีกเลยนะในส่วนของราคา 0.51 นะครับนะโอเคนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือภาพใหญ่นะภาพใหญ่อ่ะลองซูมย่อยลงไปหน่อยนะครับซูมย่อยลงนิดหนึ่งในส่วนของ ระยะสั้นเลยนะ ตอนนี้มันอาจจะมีประเด็นนิดหนึ่งก็คือว่าราคา 1.07 เนี่ยมันต่ำกว่า EMA 5 week นะโอเคซึ่งอยู่ที่ 1.12 คราวนี้เนื่องจากเราดู time frame week ใช่ไหม เราต้องรอลุ้นจนจบสัปดาห์นะ นี่คือหลักการก็คือคุณดู time frame ไหน คุณก็ต้องดูให้มันจบจนถึง time frame นั้นนะอย่างเช่น ผมบอกว่าเฮ้ยผมให้ความสำคัญกับกราฟ week เนี่ยผมบอกว่า EMA 5 ของผมเนี่ยที่เป็นระยะสั้นสุดของผมเลยนะคือ 1.12 เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากได้คือการที่พอถึงวันอาทิตย์ใช่ไหม สามารถปิดแท่ง week นะ ในเช้าวันจันทร์7โมงเช้าเนี่ยเกิน 1.12 ขึ้นไปเนี่ยอันนี้จะสบายใจมากขึ้นโอเคนะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะมันยังไม่ได้มีสัญญาณที่เป็นเชิงแย่นะRSI เองก็ยังอยู่เกิน 50 นะก็ยังค่อนข้างป้วนเปี้ยนอยู่ในโซนเกิน 50 บวก เพราะฉะนั้นอันเนี้ยยังไม่มีสัญญาณที่เป็น downtrend นะโอเคในเชิงของเทรนโอเคแน่นอนระยะสั้นในผันผวนนะครับนะโอเค อีกการหนึ่งคือ volume นะสังเกตข้างล่างนิดนึงนะ volume เนี่ยยังไม่มีแท่งแบบว่าแดงๆปื้ดๆนะเช่นโอ้โห volume แบบทิ้งกระจายพุ่งปรี๊ดขึ้นมา volume ตรงเนี้ยน้อยมากเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างชัดนะว่าเราอยู่ในลักษณะโหมดของ sideway แล้วมันอึดอัดนะมันอึดอัดมากเลยนะครับนะคราวนี้เพื่อจะช่วยบรรเทาความอึดอัดให้เพื่อนฝูงนะ มีประเด็นอะไรบ้างที่ จะมาดูนะอ่ะอย่างแรกก่อนผมเอาข้อมูลในอดีตมาให้ดูนิดหนึ่ง ในเรื่องของข้อมูลอดีตเนี่ยนะผมย้อนหลังมาให้เหมือนเดิมนะผมชอบเอาข้อมูลสถิติย้อนหลังเก่าๆให้ดูเพื่อให้คุณเนี่ย ได้เห็นภาพนะ เรามาพูดถึงตอนช่วงที่น้องเขา moon กันในตั้งแต่ปี 2013 นะว่ากันนู่นเลยครับนะ 7-8 ปีนะที่แล้วเลยนะว่าทุก cycle ที่ผ่านเป็นยังไงบ้างนะอันนี้อาจจะไกลหน่อยนะ 2013 นะผม mark ให้ดูว่า week ไหนที่น้องเขาเริ่ม moon นะครับนะจะเจอว่าเป็น week ที่ 25 นะ November นะครับอันนี้ผม mark เส้น dot ไว้ก็คือเนี่ยพอดีมันแท่งเขียวเนี่ยสมัยก่อนราคามันน้อยนะมันก็เลยค่อนข้างจะ เตี้ยนิดหนึ่งนะอันเนี้ยเป็น week ที่น้องเขา moon นะโอเคนะ25 November แล้ว moon อยู่มาสักอาทิตย์หนึ่งนะก็ไปถึงธันวาโอเคนะ น่าสนใจอีกอันหนึ่งครับเออเว้ย17 ใช่ไหม bull cycle ครั้งที่แล้ว น้อง moon week ที่ 11 December เว้ยอันนี้คือแท่งแรกเลยนะ แท่งที่เรียกว่าพุ่งระเบิดเถิดเทิงนะแล้วก็ moon อยู่ถึง Jan นะพูดง่ายๆคือ moon อยู่ประมาณสัก 3 อาทิตย์นะ December นะ 11 นะดูอีกทีนะ ครั้งแรก 25 November ใช่ไหม week นี้นะ ตอน cycle 2013 นะ พอ 2017 11 December เฮ้ย แล้วตอนนี้เราอยู่เดือนไหนเนี่ย ตอนนี้เราอยู่นะครับนะ นะ November ละใช่ไหมครับนะ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าคุณบอกคุณจะขายทิ้งณตอนนี้ใช่ไหมอาจจะต้องพิจารณานิดนึงนะ เพราะสถิติที่ผ่านมาเนี่ยเป็นรอบเกือบ 10 ปีนะครับ มันบ่งบอกว่าเขาชอบ moon เนี่ยประมาณช่วงปลายปลาย November ถึงต้นต้น December มันบังเอิญบังเอิญนะ มันอาจจะไม่น่าเชื่อ แต่นี่คือความเป็นนี่ข้อมูล ข้อเท็จจริงนะ ไม่ใช่ความรู้สึกนะ โอเคนั่นนี่คือ fact ที่นำมาเสนอให้ฟังว่าเฮ้ยถ้าคุณจะขายทิ้งณวันนี้เนี่ยระวังนิดนึงนะ อาจจะต้อง ค่อยๆคิดนิดนึง ซึ่งเดี๋ยวไปลองดู checklist ของผมนะ checklist ที่ว่านะครับนะ ผมเอามาทำแบ่งปันให้ก็คือว่า เอ้ย ในส่วนของ ยามเราสับสน ผมตั้งชื่อมันเลยบอก checklist เตือนใจยามสับสน อันนี้คือสิ่งที่ผมฝากน้องๆเมาทุกคนไว้นะ เป็นคำถามง่ายๆ 3 ข้อครับนะ ซึ่งถ้าเกิดคุณตอบคำถาม 3 ข้อนี้ได้แล้วนะครับนะ มันคือสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริง หรือว่าข้อที่แสดงให้เห็นว่าคุณคิดยังไงกับตัว XRP นะครับนะ แล้วคุณก็ควรจะต้องวางแผนตามคำตอบของคุณนะ ข้อที่1ฮะผมถามว่างี้ฮะให้คุณถามตัวเอง ผมถามตัวเองเสมอนะ คุณคิดว่า XRP เนี่ยราคามันจะเหลือศูนย์ไหม มันเป็นไปได้ไหมว่า XRP จะราคาเหลือศูนย์เลยคือเป็นเหรียญ scam ใช่ไหมแล้วก็ ไม่เหลือค่าเลยเหลือศูนย์ ผมบอกกันนะ if yes ถ้าผมบอกว่าถ้าคำถามนี้นะ ถ้าผมบอก yes นะ ผม sell ทิ้งเลยนะครับนะ if no ถ้าผมบอกว่าเฮ้ยมันไม่น่าเป็นไปได้เว้ยโหนะเพราะฉะนั้นคำถามเนี่ยคุณก็ต้องไปลองดูนะ เหรียญเนี่ยอย่างที่บอกนะเราให้ดูกันใช่ไหมมันอยู่มาตั้งแต่แทบจะตอนกำเนิด โลกคริปโตนะเป็นหนึ่งในเหรียญโบราณนะถึง จะโดนด่าว่าอะไรก็แล้วแต่นะ fact ที่ remain ก็ยังคือว่า 1 เป็นเหรียญที่เก่าแก่เหรียญหนึ่ง2เหรียญนี้ไม่เคยหลุดจาก top 10 เลย ไม่ว่ามันจะแย่ขนาดไหนใช่ไหมไม่ว่ามันจะโดน คดีใช่ไหมจะโดนพวก Bitcoin Maxi ด่าทอแล้วหรือใครก็แล้วแต่นะมันก็อยู่ใน top 10 ป้วนเปี้ยนของมัน ส่วนใหญ่ไม่ค่อยหลุดจาก top 5 ด้วยนะมี Cycle เนี้ยที่อาจจะเป๋ๆอยู่แถว7นะ7 6 นิดหน่อยนะครับแต่ไม่เคยหลุดไปเลยนะโอเคเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีข้อมูลประมาณนี้แล้วคุณตอบว่าเฮ้ยคุณก็ยังรู้สึกว่านะมันเหลือศูนย์ได้แน่ๆเลยเนี่ย อันนี้1ไปดู EP 2กันนะแต่ว่าเกิดไม่ดูบอกว่าเอ้ยผมมั่นใจว่าอาจจะเหลือศูนย์ได้คุณ sell ครับนะเป็นผมก็ sell นะเพราะว่าถ้าเกิดผมเนี่ยนะจะถือเหรียญอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสำคัญของผมก็คือผมต้องมั่นใจว่าเหรียญไม่เหลือศูนย์อันนี้คือไฮไลท์ที่เป็นจุดสำคัญของผมนะ ข้อที่ 2 พอดี XRP เนี่ยมีเรื่องคดีเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องถามตัวเองนะจากที่คุณลองตามคดีใช่ไหมผมก็อัปเดตให้ตั้งแต่ต้นเลยนะมีสรุปตั้งแต่ วันแรกให้เลยนะจนกระทั่งอัปเดตล่าสุดนะถึงช่วงนี้จะเงียบไปนะแต่ถ้าเกิดคุณดูจนครบหมดแล้วแล้วคุณก็ต้องถามตัวเองใช่ไหม คดีเนี่ยมันจะแพ้ไหมนะ ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณดูรูปคดีดูข้อมูลเสร็จแล้วบอกว่าโอ้แพ้แน่นอนเลยไม่รอดแน่ๆเลยถ้าเป็นผมผมก็อาจจะขายนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราคิดว่าแพ้แน่ๆแน่นอนนะระยะสั้นเนี่ยมันก็ต้องมี impact อยู่แล้วว่าราคามันต้องลงใช่ไหมคนต้อง panic นะระยะยาวจริงๆผมไม่ค่อยห่วงนะแต่โอเคแหละผมก็ตั้งเป็นคำถามให้คุณถามว่าเอ้ยคุณคิดว่าคดีจะแพ้ไหมถ้าคุณคิดว่าคดีแพ้แน่นอนเลยใช่ไหม ผมยกตัวอย่างตัวผมนะถ้าผมบอกเฮ้ยคดีแพ้แน่เลยผม sell แน่ๆนะแต่ถ้าเกิดผมบอกว่าเฮ้ยคดีไม่เห็นจะมีแววจะแพ้เลยผมก็โฮครับโอเคนะข้อที่3นี่ก็สำคัญนะณปัจจุบันใช่ไหมณวันนี้เลยนะคุณเอาวันนี้เลยเนี่ย คุณคิดว่ามีเหรียญไหนที่คุณสวิตช์ไปแล้วเนี่ย gap กำไรมันมากกว่าหรือไม่อันนี้สำคัญมากเลยนะถ้าเกิดคุณมีเหรียญอยู่ในมือหลายตัวที่ดูอยู่ใช่ไหมแล้วคุณบอกว่าเฮ้ย gap กำไรใช่ไหมของเหรียญอื่นเนี่ยมันมากกว่า XRP แน่นอนเลยถ้าเป็นผมนะผมก็สวิตช์ครับโอเคนะเอาณวันนี้นะโอเคสมมติคุณจะเข้า Bitcoin ใช่ป่ะ Bitcoin ตอนนี้มัน 60,000 โอเคนะวันนี้ประมาณ 60,000 บวกแล้วไปหน่อยกำลังลุ้นกันอยู่นะ Bitcoin เนี่ยเอาติต่างนะไป120,000เลยนะไป120,000นะ จาก 60,000 ไป120,000เนี่ย 1x ใช่ป่ะ 100% เนาะโอเคนะ XRP ตอนนี้ประมาณ1ใช่ป่ะ 1.07 ที่เราเคยคุยกันไว้ว่ามันเป็นตัวเดียวที่ยังไม่เคยทำ all time high คราวนี้ all time high เดิมประมาณเท่าไหร่ประมาณ 3.3 US ดอลลาร์นั่นคือประมาณ 3x นั่นคือ minimum ไหมนะโอเคเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราพูดง่ายๆถ้าเกิดคุณคิดว่ามันมีเหรียญที่คุณรู้แน่ๆนะค่อนข้างมั่นใจมากๆเลยจากการวิเคราะห์ทำการบ้านว่าเกิน 3x แน่นอนนอนมาอันนี้ก็มีโอกาสสวิตช์ได้นะโอเคแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยที่เหลือเนี่ยมันขึ้นได้อีกอย่างเก่งเนี่ย 100% แล้วนะสมมติว่ามันขึ้นได้จากจุดนี้นะจากวันนี้นะได้แค่ 100% เนี่ย คุณก็ต้องลองคิดนะคุ้มไหมที่จะไปแลกนะครับนะเพราะว่าของเรามี gap อยู่ใช่ไหมถ้าเอา all time high เดิมภายใต้สมมติฐานว่าทุกเหรียญน่าจะต้องมี all time high เดิมแตะได้ในแต่ละ bull cycle นะโอเคนะถ้าเกิดคุณมองว่าเกิน 300% หาได้เนี่ยนะครับ ก็อาจจะพิจารณาสวิตช์ได้ไม่ว่ากัน ผมก็บอกว่าเฮ้ยนะถ้าเกิดว่า all answer is no ใช่ป่ะก็คือว่าเอ้ยทุกคำถามคุณตอบ no หมดใช่ไหมผมมีกิจกรรม 3 อย่างให้คุณไปลองทำนะ 1. เลิกเปิดดูราคาทุก 5 นาทีนะก็ไปเปิดดูราคามาทุก 5 นาทีถึงเครียดนึกออกไหมอย่างพวกผมเนี่ยนะปัจจุบันเนี่ยเชื่อไหมบางทีทั้งวันผมไม่ดูราคา XRP นะเพราะอะไรฮะผมไปนั่งศึกษา ecosystem ของมันนะที่เงียบหายไปคืออะไรไปดูนะว่าเฮ้ยเหรียญที่ ช่วงนี้นะมันมีการ ขยายเติบโตภายใต้ ecosystem นะเช่นเรื่องของโซโลใช่ที่ผมโพสต์ไปใช่ไหมมีเหรียญมีมา XR Doge ใช่ไหมโอ้ตอนนี้มี Elysian อย่างเงี้ยนะครับ ELS อันนี้มันมีเยอะมากเลยนะในเรื่องของเหรียญดีๆนะครับนะผมมัวแต่ไปศึกษาพวกนี้นะไม่ว่างดูราคา XRP เลยในกลุ่ม community line ของเราเนี่ยนะเชื่อไหม 2,000 กว่าคนเนี่ย ใน 1 วันเนี่ยแทบจะไม่มีใครพูดถึงราคา XRP เลยนะมัวแต่วุ่นดูอย่างอื่นกันนะ นอกจากนั้นนะถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณก็ขี้เกียจนะ ผมมี option 3ไปทำงานนะทำงานทำการหากิจกรรมทำเลี้ยงลูกนะพาแฟนไปเที่ยวนะ อย่าไปดูมันนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณตอบ3ข้อนี้ใช่ไหมครับแล้วคุณบอกว่าเฮ้ย no ว่ะ XRP ไม่เหลือศูนย์หรอกนะ เฮ้ยคดีเนี่ยนะไม่แพ้ว่ะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีตัวที่มี gap มากกว่านี้นะถ้าเกิด3ข้อตอบอย่างนี้ก็คือเหลือแค่รอเวลาเท่านั้นเองคุณแค่รอให้การลงทุนคุณมันงอกเงยนะครับนะอย่างที่บอกนะถ้าเกิดข้อไหนตอบ yes เนี่ยอันนี้ก็ว่ากันคุณก็ต้องไปลองคิดดูนะแต่อย่างผมเนี่ยผมตอบ no หมดเพราะผมก็เลยไปทำอย่างอื่น โอเคนะนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะแชร์ในวันนี้นะเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่ผมรู้มันทรมานแล้วก็ เวลาที่เหรียญมันบีบเราคือต้องใช้คำว่านี้เกมการเงินนะมัน เป็น psychology เยอะมันเรื่องของจิตวิทยา เราสู้กับใครเราสู้กับวาฬใช่ป่ะสู้กับเจ้ามือมันมีไม่ใช่แค่ XRP นะคุณไม่ต้องบอกว่า XRP มีเจ้านะมันมีทุกเหรียญน่ะคุณ เหรียญไหนไม่มีเจ้าเนี่ยนะโกหกนะ ใครคือเจ้าก็คือคนที่มีเหรียญเยอะๆฮะคนที่อย่างถ้าเกิดบางเหรียญมีคนขุดใช่ไหมก็ไอ้พวกคนขุดนั่นแหละมันถือเหรียญเท่าไหร่อ่ะมันจะทุบมันจะลากเนี่ยนะครับนะกับพวกนั้นทั้งนั้นแหละนะ อันทุกคนมีเจ้าหมดนะครับนะ นอกจากนี้ถึงจะไม่ใช่แต่ว่าข้อดีคืองี้ใช้คำนี้มันอาจจะไม่ได้มีใคร control เสร็จสรรพแล้วกันใช้คำพูดนี้นะโอเคนะ ดังนั้นเนี่ยมันต้องเล่นเกมจิตวิทยานะเช่นมันต้องให้คุณทนไม่ไหวนะครับนะส่วนใหญ่เนี่ยจะแพ้ภัยก็คือว่าวิเคราะห์มาถูกนะอย่างช่วงที่ผมเป็นเมาวัยรุ่นเนี่ยนะหลายๆครั้งวิเคราะห์มาถูกเป๊ะทุกอย่างเลยนะแต่ทนไม่ไหวฮะนะทนในช่วงจังหวะบีบเนี่ยไม่ไหวนะเพราะฉะนั้นก็เลยแพ้นะครับแล้วก็ขายไปเสร็จแล้วพอขายไปสักพักหนึ่งไปนะ อย่างที่บอกนะขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้มีการ ชี้ชวนให้ซื้อหรือขายนะครับนะเพียงแต่ผมให้แนวคิดว่าเฮ้ยตัวผมนะโอเคในยามสถานการณ์อย่างเงี้ยนะผมสบายใจอยู่ได้อย่างไรนะครับนะผมลงทุนตัวเดียวเลยนะมี XRP แล้วก็ใช้คำว่า XRPL โทเค็นละกันคือพูดง่ายๆคือการลงทุนของผมทั้งหมดเนี่ยอยู่ในแวดวง XRP แล้วก็เหรียญลูก XRP นะเพราะฉะนั้น ผมทนได้ยังไงเนี่ยนะครับนะมันบีบขนาดนี้นะตัวอื่นเขาวิ่งไปถึงไหนถึงไหนแล้วนะครับนะโอเคนะนี่คือสิ่งที่ผมเอามา list ให้คุณดูนะแบ่งปันนะเพื่อหวังว่าจะได้ช่วยให้กับคนที่เป็น XRP Army แท้ๆเนี่ยนะครับนะสามารถจะหลุดพ้นนะไปมูลด้วยกันได้โอเคนะอ่ะทวนอีกครั้งนะครับ ราคาจะเหลือศูนย์ไหม คดีจะแพ้หรือเปล่าแล้วคุณหาตัวที่ gap มากกว่านี้ได้ไหมนะครับนะ ถ้า no หมด 3 อย่างฮะไปทำดูนะเลิกเปิดดูกราฟฮะทุก 5 นาทีเลิกอันนี้ต้องเลิกอันนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้บั่นทอนกำลังใจมากเลยนะข้อ 2 นี่ฮะ Ecosystem ขยายใหญ่โตเหลือเกินช่วงนี้นะครับนะ แล้วก็ทำกิจกรรมอื่นนะงานเริ่มไม่ work from home แล้วผมก็จะเริ่มยุ่งนะผมเองก็ออกจากwork from home mode พอสมควรแล้วนะครับนะ week หน้าจะทำงานเต็มเลยนะค่อนข้างเต็มทุกวันเลยนะครับนะถ้าเผอิญหายไปอย่าตกใจนะ พอดีอาจจะต้องมีไป site ลูกค้าไปคุยกับลูกค้าหลังจากที่สอนแต่ออนไลน์นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่า อาจจะมีกระทบบ้างนิดหน่อยนะครับนะก็เลยพยายามทำคลิปให้เป็นลักษณะที่ว่าสามารถมาดูได้บ่อยๆ ยามท้อใจนะกลับมา repeat ดูได้นะไม่เสียตังค์ด้วยนะ โอเคนะในส่วนกราฟนะครับอย่างที่บอกนะน้องชอบ moon ช่วงธันวามกราฮะเอาโทษทีธันวากับพฤศจิกานะพฤศจิกาธันวาโทษทีนะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องอดทนสักนิดนึงนะเพราะว่า 1 มันก็ทำเวชมาแล้วใช่ไหมแล้วก็มันสถิติมันย้อนหลังกลับมาเนี่ย November December เนี่ยนะได้เรื่องทุกทีเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นสิ่งที่ อาจจะเป็นข้อมูลที่ไว้พิจารณานะครับโอเคนะยังไงวันนี้ก็หวังว่าคงได้ ประโยชน์นะช่วยให้เป็นข้อคิดเตือนใจในยามท้อแท้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเมื่อมีการอัปเดตนะครับขอบคุณมากครับ